ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงที่มีชื่อว่ากำลังตั้งชื่ออยู่นะครับ ช่วงกำลังตั้งชื่ออยู่นี่เนี่ยวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องอะไรครับเจ
เราจะพูดถึงเรื่องสิ่งที่มันไม่มีประโยชน์แล้วมันก็มีเกิดขึ้นในทั้งบ้านเราแล้วก็ทั่วโลกดีกว่าพี่ใช่ไหม
ครับผม วันนี้เรามาเจาะประเด็นบ้านเรากันแล้วกันนะครับคันปากมานานแล้วเวลาพูดถึงเรื่องของงบประมาณนักหน้าโง่
อืม โอ้โห
ยังกล้าได้ดูอยู่เนี่ย
ครับ
ก่อนนะครับ
อ่าผมเอาด้วยอันนี้อันนี้ผมเอาด้วยผมไม่ขัดพี่เลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างที่มันมีนโยบายหรือว่ามันมีอะไรออกมาเนี่ยนะ
คันปากมานานแล้ว เอาเลย ครับ
มันไม่ได้ให้ประโยชน์กับพวกเราหรือว่าคนที่อยู่ในประเทศไทยเลย
ครับ แต่ว่ามันกินเงินของประชาชนไทยทุกคน
ใช่แล้วนะฮะใช่แล้วนะครับอย่างเช่นเรื่องราวของการจัดจุดนั้นจุดนี้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้เนี่ยมันมีอยู่เยอะใช่ไหมแล้วก็ยังเป็นข้อสงสัยอยู่ว่าเฮ้ยทำไมมันต้องราคาขนาดนั้น
อ่า ใช่
และทำไมมันไม่ได้เห็นมีประโยชน์อะไรขนาดนั้นเลย
มันไม่เคยทำให้ชีวิตกูดีขึ้น
เราเริ่มเราเริ่มตั้งแต่ยุคก่อนดีกว่าเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราปักธงอ่าเราไม่ปักธงเราไม่ปักธง
อ่า ผมผมขอบอกว่าผมขออ่าด่าทุกสมัย
ใช่เราเราเราไม่ปักธงนะฮะก็คือก็อย่างยุคก่อนเนี่ยก็จะมีเรื่องของไอ้เครื่องตรวจระเบิด
นะครับ อืม อ่า
อ่าใช่ไหมไอ้ terrorist อ่ะใช่ไหม
จีทีสองพันเปล่า
ไม่ใช่ จี ที สองพันนี่ชุดนี้อ่าแต่ว่ามันจะมีไอ้เครื่องที่อยู่ใน
อ๋อเหรอ
airport อะพี่เออที่อเมริกาเนี่ยเขาใช้รุ่นแบบว่าเอ่อรุ่นที่มัน
ครับ
downgrade ลงมานิดนึงอ่ะคือไม่ต้องใช้รุ่นที่บ้านเราใช้อ่ะแต่บ้านมันอ่ะมี
อืม ครับ
terrorist ไประเบิดมาแล้วบ้านเรายังไม่มี
อ่า
แต่ไปซื้อไอ้เครื่องนี้มานะแล้วตอนนี้ผมเห็นนะอยู่ใน
ถูก
airport นะพี่สุวรรณภูมิเนี่ยมันไม่ใช้
ครับ ใช่ไหม
มันเอาไปวางไว้
แล้วงบประมาณที่สั่งซื้อไปไม่รู้กี่พันล้านหมื่นล้านเนี่ย
เออ
สุดท้ายแล้วไปไหน
มันไม่ใช้แล้วอย่างอย่างอย่างอีกหลายอย่างนะที่บ้านเราเนี่ยเอามาใช้แล้วมันไม่มีประโยชน์จริง
อืม อืม
คือที่เมืองนอกใช่ไหมอย่างจะเข้าห้างอันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวกับอ่านนะฮะเกี่ยวกับบริษัทเอกชนด้วยเนี่ยนะเวลาเราเข้าห้างที่เมืองนอกเรากดรับบัตรคือเครื่องกดรับบัตรมันก็คือให้เรากด
ครับ อืม อืม ครับ ถูก
แล้วเราก็รับบัตรแล้วเราก็เข้าเข้าไปจอดรถแต่ที่นี่มันมีเครื่องรับบัตร
อ่า ที่นี่ แล้วมันมี
มีคนยืนกด
ใช่
แล้วยื่นบัตรให้เรา
เอามาทำไม
แล้วมันจะมีเครื่องทำไม
เครื่องเนี่ยตัวเป็นแสนเอามาทำไมหรือไอ้เบื้อกเนี่ยเดินเป็นหมื่นมาทำไม
เออ หรือว่าหรือหรือไม่ก็ไอ้นโยบายที่แบบว่าเอ่อจ้างจ้างคนมาตรวจระเบิด
ขน ตัวระเบิดด้วย
เออรถพี่ภูมิ
ครับ
เปิดหลังรถมา
ครับ
ปืนเพียบ
ซีโอไม่นี่เนี่ยนี่ประสบการณ์จริงนะไปโรงแรมโรงแรมห้าดาวเลยนะ
อืม ครับ อืม
คือธรรมดาเลยเนี่ยมันก็จะตรวจรอบคันอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งมันก็มันก็มันจะมีใครโง่เอา ซี โฟร์ ไปแปะไว้ใต้รถเต็มถูกไหม
เออใช่ไหม
มันก็เอามาวางไว้ข้างหลังรถดิแล้วพอไปถึงโรงแรมปุ๊บค่อยเอามาโยนลงถังขยะหรืออะไรก็ว่าไป
เออ เออ
นะของพี่วันนั้นลืม
ครับ
โง่
ฮะ
ไปยิงปืนที่สนามมา
อ่า
ข้างหลังรถเนี่ยปืนไม่ต่ำกว่าหกกระบอก
ต้องบอกก่อนนะว่าพี่ภูมินี่เขายิงแบบว่าถูกกฎหมายนะครับทุกทุกกระบอกเนี่ยมีทะเบียนนะฮะ
ใช่
มีบางกระบอกที่ไม่มีนะฮะ
ใช่เฮ้ยมีลูกกระบอก
<laughs> ครับผม
ไปยิงปืนมาตอนเช้าแล้วก็ไปกินข้าวกับครอบครัวตอนกลางวัน
อืม
ก็เช็ครอบคัน
อืม
ที่นี่ยังดีนะขอเปิดข้างหลัง
ครับ
ขอเปิดกระโปรงหน่อยได้ไหมคะ
ครับผม
พอดีแฟนตอนนั้นขับรถ
อืม
พี่แค่จะลงไปต่อยมันอะไรนะ ขอเปิดกระโปรงรถครับกระโปรงรถเออ
<laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับโปรงรถ
ใจเปิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บอืมลูกซองลูกหนึ่งปืนสไนป์กระบอกหนึ่งปืนสั้นอีกสามลูกโม่อีกหนึ่ง
เออ เออ แล้วเป็นไงครับ
เชิญครับ อ่า
<laughs> แล้วมันตรวจทำไมอ่ะ
อืม
มันตรวจทำไม
ครับเขาอาจจะคิดว่าเป็นบีบีกันก็ได้
เห็นไหมสิ่งพวกนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นนะ
นะครับ แต่มีกล่องกระสุนเต็มเลยนะ
เออ
อืม
คือมันไม่ได้ช่วยเหลืออะไรจริงๆบางอย่างเนี่ยเราควรที่จะตัดงบหรือว่า
ใช่
save งบประมาณใช่ไหมฮะเอาเราเรื่องของกรุงเทพมหานครดีกว่าที่เราใช้ชีวิตอยู่ทุกวันเนี่ยอะไรที่พี่รู้สึกว่ามันแบบโอ้โหมีทำไม
ครับ พี่ขอเสนออย่างแรกเพราะว่าอินเทรนด์มากตอนนี้
ครับ
บี อาร์ ที
โอ้โห
เพื่อ บี อาร์ทีเพื่อเขาบอกว่าตอนนี้นี่คือรถนี่แบบว่าแทบจะพิการไปไหนไม่ได้เลยช่วงเย็นๆเนี่ยนะ
โอ้โห มันยอดมาก คือเขาอยากจะผมว่านะน่าจะเป็นนโยบายของเขาที่ทำให้คนอิจฉา บี อาร์ ที
เหรอ
คือรถติดไงรถติดแล้วพอมันเห็น บี อาร์ ที วิ่ง
จะได้ด่าเล่นเหรอ
จะได้แบบว่าเอ้ยอยากขึ้น บี อาร์ที จะบ้าเหรอใครมันจะไปอยากขึ้น
อ๋อ ถูกเพิ่งจะถอยรถมาคันขายทิ้งไงเนี่ยฮะ
ใช่ไหม
คือต้องบอกกันว่าสี่เลนเนี่ยนะคุณผู้ชมนะเมื่อเราตัดออกไปคือทุกวันเนี่ยสาทรรถติดจะตายอยู่แล้วนะ
คือ ใช่
ตัดงบประมาณเขาไม่ใช่งบประมาณเขาเรียกว่าอะไรครับเขาเรียกว่าการจราจรออกไปถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของรถทุกวันสมมติมากันวันละล้านคันเนี่ย
อืม
สองแสนห้าหมื่นคันเนี่ยไปไม่ได้แล้วต้องไปต่อแถว
ต้องมาอยู่ ต้องมาอยู่เลนเนี่ย
ถูกต้องครับเพื่อให้รถคันเดียวเนี่ยวิ่งทุกๆห้านาที
โอ้โห บีมา บี อาร์ ที แล้วแล้วแล้วตัดถนนทั้งเส้นนะพี่
อ่า
บี อาร์ ที มีอยู่กี่คันรู้ไหม
เป็นไงนะครับ
หกหรือเก้าคันไม่เกินทุเรศจริงๆทำไมทำอย่างนี้
ยังไงเนี่ย
ทำไมทำอย่างนี้
นะ
ทำไมทำอย่างนี้
โครงการเก่าจาก
อ๋อก็พรรคเดียวกันพรรคเดียวกัน
มอนเตมอนเตเนโก
พรรคเดียวกัน
เพื่ออะไร
เออใช่ไหม
นี่คือที่ผมอยากจะถาม
บี อาร์ ที ใช่ไหมพี่ส่วนผมเนี่ยนะผมอ่าผมเกลียดไอ้บอร์ดอัจฉริยะมาก
ใช่ พี่เกียดมาก
เกลียดมากคือหนึ่งนะพี่
อืม
ผมเป็นคนตาบอดสีอะต้องยอมรับก่อนเลยนะก็คือไอ้บอร์ดเนี่ยนะสีเนี่ยเหลืองกับเขียวมันใกล้เคียงกันมาก
ครับ อืม
และบางทีเรา มองรถเนี่ยเราต้องรีบใช่ไหมแล้วเราดูไอ้บอร์ดอัจฉริยะโง่ๆมันอะบอร์ดนี่นะบอร์ดนี่ใหญ่มาก
ครับ อืม ใช่
บอร์ดนี่ใหญ่มากเลยนะ แต่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของไอ้บอร์ดบ้าเนี่ยแม่งเป็นโฆษณาพี่
ถูกต้องครับ
และไอ้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันใช้นะ
มองแทบไม่เห็นเนี่ย
เออต้องแบบพยายามอ่านอ่ะ
พี่ขับรถทีนะขนาดแก่สายตายาวนะ
เออ
ต้องกล้องส่องไกลมาดู
เออต้องพยายามดูอ่ะแต่เห็นไอ้เห็น
สาทรเส้นไหนวะ
เห็นไอ้ข้างๆเนี่ยชัดเลยโอ้โหคอนโดนี้นะเห็นและเห็นไอ้เจ้าของเลยนะเขียนยี่ห้อเลยว่าติดต่อโฆษณาเบอร์นี้ชัดจำเลยแต่ไอ้ทางที่มันบอกว่าติดหรือไม่ติดเนี่ยมองไม่เห็น
ใช่ อืม ใช่ ถูกต้องแล้วครับ
ใช่ไหมพี่
เพื่อประโยชน์สังคมเนี่ยนะ
อืม
โฆษณาเนี่ยไม่ต้องก็ได้ถ้ามันใช้ประโยชน์จริงฉันยอมจ่ายภาษี
ใช่ไหม
ฉันไม่เคยหนีภาษีอยู่แล้ว
ผมก็ไม่เคย
โดนตรวจทุกปี
โดนอัดกระจายเวลา
ปีนึงเป็นแสน
ปีหนึ่งนี่เราโดนกันเป็นแสนนะพี่
ใช่
แล้วดูสิผลตอบรับออกมาเป็นอย่างนี้
แล้วได้ยินว่าป้ายหนึ่งเนี่ยเป็นหลายแสนนะหรือเป็นล้านเลยก็คือแบบ
ใช่ไหมพี่
คือราคาโอเวอร์มากทำไมทุกอย่างต้องราคาโอเวอร์
เออ
ทำไมทุกอย่างมันต้องราคาตอนนี้จอพลาสมาห้าสิบนิ้วมันราคาตัวประมาณ สามสี่หมื่นบาท
เออใช่
นะแกไม่เอาพลาสมาไปแปะสิทั้งหก ป้ายก็ได้ถูกไหมเออใหญ่เบ้อเร่อเทอโอ้โหอันไม่กี่ตังค์เองเนี่ยเอาบอกอันเป็นล้าน
ใช่ไหม แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างพี่
ครับ
อันนี้นี่หลายคนคงจะได้ทราบกันแล้วแล้วก็คงจะเห็นด้วยเหมือนกันนะฮะ
ครับ อืม
คือไอ้จุดจอดรถแท็กซี่อัจฉริยะ
ทุกอย่างต้องอัจฉริยะหมดเลยนะ
มันอัจฉริยะตรงไหนพี่
มันอัจฉริยะแต่คนไร้การศึกษาหรือเปล่าเพราะว่าคนอย่างเราเนี่ยนะเรียนมาสูงอ่ะพี่เรียนสูงมาก
ครับ ครับ
ตอนเด็กพี่เรียนชั้นดาดฟ้าเนี่ย
ครับผม
ใช่ พี่เรียนสูงมาก
<laughs>
พี่ไม่เคยคิดมาอัจฉริยะพี่จะต้องเรียกมันว่าเป็นที่จอดรถหน้าโง่เจ
ใช่ไหมใช่ไหม
มันคืออะไรอ่ะ รู้ไหมว่าจากการทำ research นะน้องๆครับเขาบอกว่าในรอบกรุงเทพเนี่ยก็มีอยู่หลายร้อยจุดเหมือนกัน
อืม
เชื่อไหมครับว่าหนึ่งร้อยห้าสิบจุดทั่วกรุงเทพเนี่ยนะ
ครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบจุด ไม่เคยมีใครใช้บริการเลย
ใช่ไหม
ไม่มีใครใช้บริการถามพวกเรานะมันอยู่ไหนพี่ยังไม่สามารถได้บอกได้มันมีตรงไหนในประเทศไทยด้วยเหรอ
คืออันนี้อันนี้เราไม่ได้ก๊อปพี่โน้ตอุดมมานะแต่เราก็ก๊อปเข้ามานั่นแหละ
ครับ เอาเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่คือมันมันมันเป็นข้อที่เกิดขึ้นจริงๆไง
ครับ
ใช่ไหมก็คือไอ้จุดแท็กซี่อัจฉริยะเนี่ยมันจะไม่อยู่ในจุดที่เราต้องการใช้หน้าบ้านผมไม่มี
อืม อืม
แต่ผมเดินมาแล้วผมก็ต้องเรียกแท็กซี่ดิพี่
ถูก
ถูกไหมหรือว่าบ้านคนนู้นคนนี้คนนั้นคนนั้นเนี่ยเขาออกมาเขาไม่เจอไอ้ป้ายแท็กซี่อัจฉริยะเนี่ย
อืม อ่า
แล้วเขาต้องเดินไปที่ป้ายแท็กซี่แล้วอากาศเมืองไทยแม่งสี่สิบองศา
อืมตายพอดี
ร้อน ช็อกถือกระเป๋าเนี่ยโดนปล้นก่อนแล้วล่ะใช่ไหม
ถูก แล้วเรื่องเรื่องคือเราไปเพื่ออะไร เราไปเนี่ยเพื่อที่จะกดปุ่มชึก พอกดปุ่มชึกเนี่ยนะมันก็ส่งสัญญาณไปที่สถานีแท็กซี่แล้วสถานีแท็กซี่เฮ้ย
อืม อืม
ตอนนี้มีใครอยู่แถวใกล้ๆกับพารากอนบ้างไหมเนี่ยมีลูกค้ากด ปุ่มมาแล้วช่วยตีรถไปรับหน่อย กว่าแม่งมาสิบห้านาที
อ่ายืนรอกัน
รถแท็กซี่ผ่านรถแท็กซี่มันต้องผ่านไปแล้วสามสิบคันอย่างน้อย
ใช่ไหม
เราก็โบกมือเรียกข้างถนนแล้วไปดีกว่า
มันสะดวกกว่ามันสะดวกกว่านะฮะ
ถูก นะครับแล้วก็งบประมาณอีกเท่าไหร่ครับพี่
ร้อยห้าสิบเหลือห้าสิบล้าน
โอ้ไม่รู้พี่ว่าโครงการนี้ต้องมีเป็นร้อยล้านอ่ะ
เออผมว่าน่าจะเยอะมากน่าจะเยอะมาก
มีเป็นร้อยล้าน อีกอย่างหนึ่งด้วย
อะไรพี่
ไอ้กล้อง ซี ซี ที วี ติดทั่วประเทศไทย
ใช่
เกิดเหตุอะไรปั๊บ
ไม่เห็นแม่งจับอะไรใครได้เลยอ่ะ
เอ่อโทษนะครับอันนี้ถ่านหมดครับโอ้อันนี้กล้องพังอันนี้ฟิล์มหมด
ไม่เคยเห็นมันจับอะไรใครได้จากไอ้กล้อง
เอา
ซี ซี ที วี นี่เลย
ใช่ครับ นะครับก็มันเป็นอะไรที่ งบประมาณประเทศชาติเนี่ยลงไปเป็นพันพันล้านหมื่นหมื่นล้านแต่มันไม่ทำให้เกิดประโยชน์อะไรเลย
ใช่
ช่วยทำอะไรที่มันเกิดประโยชน์หน่อยได้ไหมครับ
ใช่แล้ว
อะไรง่ายๆก็ได้ครับสร้างสวนสาธารณะให้เด็กมันมีพื้นที่ไปออกกำลังกายเตะบ้งเตะบอลง่ายๆเลยไม่ต้องทำอะไรอัจฉริยะหรอก
ง่ายมาก
ผมไม่ต้องการสวนสาธารณะอัจฉริยะครับ
ใช่
ผมต้องการสวนสาธารณะโง่ๆอันหนึ่งอะ
ที่มีสนามฟุตบอล
ครับ
สนามบาส
มีหญ้าเห็นสักนิดนึงเนี่ย
แล้วไม่ต้องอยู่ใต้ทางด่วนด้วยเออ
เออ อะไรพวกนี้ที่มันสามารถที่จะทำให้เกิดผลประโยชน์ได้จริงๆคือเชื่อว่าคนไทยหลายคนเนี่ยนะ ไม่ค่อยมีใครหรอกที่เขาบอกว่าจะมาเกี่ยงเรื่องภาษีถ้าเกิดเราเห็นผลแล้วเราเราสามารถที่จะรับผลประโยชน์จากการเสียภาษีจริงๆ
อืม อืม
คือทุกวันเนี่ยบ่นเพราะว่าโอ้โหเอะอะถนนหน้าบ้านขุดอีกแล้ว
ใช่
อ้าว เดือนที่แล้วก็ขุด
อืม
ตอนนี้ใหม่เอี่ยมเนี้ยงเลยนะขุดแล้ว
อืม ใช่ไหม
ถูกไหมขุดเพื่ออะไรอ่ะขุดเพื่อที่คอร์รัปชัน เอางบประมาณมาถมใหม่นะเดี๋ยวเอาปูนจ้างมานักการเมืองก็กิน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 โอ้โหแต่ละคนเนี่ยโคตรรวยเลย
อืม ใช่ และนักการเมืองนี่ก็มีบริษัทรับเหมาก่อสร้างกันเยอะมาก
ต่อละครับ
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดในการกินอย่าคิดว่าพวกเราโง่นะฮะ
ฮะ
อย่าคิดว่าพวกเราโง่นะครับ
พวกเราอาจจะไม่ได้ฉลาดแต่พวกเราเนี่ยก็ไม่โง่เลยครับ
ใช่ครับแล้วก็ข้อมูลที่พวกเราพูดมาทั้งหมดในวันนี้เนี่ยนะครับจากโปรดิวเซอร์ชื่อเว็บนะฮะ
ครับผม
ครับผมนะฮะ
เนี่ยเขียนขึ้นเลยให้ช่วยพูดถึงคุณอาทิลึกหน่อยนะ
ใช่ครับเขาเขียนพูดตรงนั้นยังไงอย่างนี้นะฮะคือคือคือเราก็ทำตามหน้าที่ของเราใช่ไหมฮะว่าต้องทำตามโปรดิวเซอร์
ครับคุณสมัคร ครับ ถ้าเกิดว่าทำให้พี่ๆนักการเมืองท่านใดรู้สึกไม่พอใจผมโดนพาดพิงผมขอกราบขอโทษณนี้นะครับ
ใช่ครับ
เป็นการทำงานในฐานะมืออาชีพคนหนึ่ง
ใช่ครับ
ซึ่งก็ทำงานตามคิวและสคริปต์ของโปรดิวเซอร์เว็บ
ใช่ครับ
นะครับ
ครับผม
เดี๋ยววันนี้เราก็ถือว่าแค่นี้ก่อนหอมปากหอมคอ
ดีดีพี่
ช่วงหน้า
โอ้โห
เราต้องมาเกาหาง
พี่ผมตื่นเต้นเลยเนี่ยผมตื่นเต้นมากเลย
น่ารักมากเจ
คืออาทิตย์ที่แล้วผมแบบพี่เห็นแบบว่าผมเบื่อ
ก่อยก่อย
อาทิตย์แล้วผมเบื่อ
คุยกับผู้ชายนะผู้ชาย
เออแล้วพี่เพชรจ้ามาแบบโอ้อะไรก็ไม่รู้เจอกันข้างนอกก็ได้แต่อันนี้ไม่ได้เจอกันได้ง่ายๆนะฮะไม่ได้เจอกันได้ง่ายๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอติดตามกับใครครับพี่
เยอะเยอะ ใช่ สามสาว miss maxim ครับพี่ภูมิพี่เจ blah blah bar
Spit it out เดี๋ยวเจอกันฮะ